สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยรวมมิตรนะครับฮานอยรวมมิตรก็มีฮานอยพิเศษฮานอยกาชาดฮานอยปกติฮานอย วีไอพีนะครับฮานอยรวมมิตรก็คือรวมรวมหลายฮานอยนะครับประมาณนี้จะทยอยลงให้ทีละฮานอยทีละฮานอยเนาะขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่ะจดเอาเลยครับตอนนี้มีแค่นี้นะครับ
นี่คือวรินดาวันนี่ตลอดน่ารักยังไงอะพวกเราฝันไปหรือเปล่าเนี่ย ไม่นะ ไม่ตลอดนะพวกเราอยู่ในวรินดาวันจริงๆอะโอบิวันมันช่างอัศจรรย์เหลือเกิน
อ่าฮานอยที่สองนะครับเป็นฮานอยกาชาดนะออกสี่โมงเย็นเหมือนกันนะครับ
ไม่ได้ คนอื่นหายไปไหนอะ
ออกสี่โมงเย็นเหมือนกันนะ
ไปดูดีกว่า
ครับ โอเคนะครับอ่าลำดับต่อไปเป็นฮานอยพิเศษนะครับ ออกห้าโมงเย็นนะฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษออกห้าโมงเย็น
ไม่รู้กันอาจารย์ เกียรติของเจ้าหยุดสู้ของข้าไม่ได้ แต่ต่อหน้าของเจ้านี้
อืม
เจ้าก็จะได้เห็นเป็นมนุษย์ประอวตารของ
ฮานอยพิเศษออก อ่าลำดับต่อไปเป็นฮานอยปกตินะครับจดไม่ทันเอามือหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะครับ ฮานอยปกตินะ อ่าฮานอยสุดท้ายแล้วนะครับอ่าเอาเดือนเดือนเลย อาจารย์จะไปโรงพยาบาลหมอนัดวันนี้ ก็เลยรีบๆหน่อย ฮานอย วี ไอ พี ไปฟังผล ไปฟังผลปอดว่าเป็นยังไงปอด ฟังผลปอด เขียนผิดนะฮานอย วี ไอ พี นะเขียนผิด
มีความสำคัญกว่าชีวิตของข้า ไม่ว่าข้าจะทำยังไง ข้าก็จะต้องปกป้องชีวิตของชาวเมืองวริดาวันเอาไว้
ฝีมืออวตารในอดีตเจ้าเคยทำให้ข้าอ่อนแอและสิ้นไร้พลัง แต่ตอนนี้ข้ามีพลังจากการรวมพลังทั่วกายทั้งเจ็ด แม้แต่คนอวตารของเจ้า ข้าก็สามารถทำลายได้ทั้งหมด
อ่าฮานอยสุดท้ายแล้วนะครับฮานอย วี ไอ พี นะ อ่าเขียนพิมพ์ผิดนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ พบกันใหม่นะครับสวัสดีสวัสดีครับ